สวัสดีค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ วันนี้พามาชมเจ้าหลงกินอาหารนะคะ ตอนนี้เขาโตเป็นหนุ่มแล้วนะคะเนี่ย แต่ดูใบหน้าจะติดแม่นะคะ ใบหน้าน้อย ส่วนอันนู้นก็แม่เขาค่ะ ไม่แน่ใจว่าไปคลอดลูกไว้ตรงไหน แต่ว่าที่บ้านสาวไทยไม่มีค่ะ ก็อยากให้เขามาคลอดที่นี่จะได้ช่วยดูให้เขา รู้สึกท้องจะแบนแล้ว ไม่รู้ว่าไปคลอดลูกที่ไหน หน้าตาหลงใบหน้าเหมือนแม่เล็ก คือพ่อเขาใบหน้าใหญ่นะคะ แล้วก็ดุ แต่หลงนี่ขี้กลัว ยังจับไม่ได้เลยนะคะ แต่ก็พอจะเข้าใกล้เราได้ ส่วนแม่กินอิ่มแล้วก็จะไปหาลูกเขาไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน อยู่ในโรงเรียนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจค่ะ ก็มาก็เลี้ยงค่ะ เพราะว่าเขาหากินไม่ได้เหมือนเหมือนเรานะคะ ก็ต้องมาขอกิน สัตว์ที่มาขอกิน เราต้องให้เขากินนะคะ ก็เขาก็เป็นหนึ่งชีวิตที่อยู่ในโลกนี้ ช่วยอะไรกันได้ก็ช่วยกันไปค่ะคลิปของสาวไทยจะไม่ค่อยได้ลงบ่อยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ ถ้าสาวไทยไปดูคลิปเพื่อนๆ ก็ไม่ต้องดูกับสาวไทยทุกคลิปนะคะ เพราะว่าสาวไทยไม่ได้ทำชั่วโมง ก็อยากไปช่วยเพื่อนๆเฉยๆ ไปช่วยทำชั่วโมงกินหมดแล้ว พอกินเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปเที่ยว กลางคืนนี่จะเที่ยว เราก็กลัวเขาจะกัดเอาตัวก็ยังไม่ได้ใหญ่มาก ใบหน้าก็น้อย แต่ก็หล่อนะคะเนี่ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ยังรักสาวไทย แล้วก็เป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณจากใจนะคะ สงสัยจะยังไม่อิ่มไปกินอาหารแห้งต่อ เขาห่วงตัวค่ะ จะไม่ให้ จะไม่ให้จับเลย พอเวลาจับแล้วกระโดด อาหารนี่เราจะมีอาหารเม็ดนะคะ แล้วก็อาหารเปียกผสมให้ ข้างในบ้านก็มีสองตัว นี่ก็ไม่เอาใครเหมือนกันค่ะ เลี้ยงพวกเขานี่เลี้ยงยากนะคะ เลี้ยงหมานี่เลี้ยงง่ายนะคะ คือหมานี่จะเลี้ยงง่ายมาก แต่แมวนี่เจ้าอารมณ์ โลกส่วนตัวสูง แล้วก็มาต้องอยู่ในบ้านก็ต้องมาคอยเก็บ อึเยี่ยวเขา เหมือนเรานี่เป็นทาสเขาจริงๆเลยนะคะ แต่หมานี่เราพาเขาออกมาข้างนอก เขาก็สามารถไปถ่าย แต่แมวนี่ต้องมาคอยเก็บทุกระเบียบนิ้วเลย ถ้าคนไม่มีใจรักก็จะเลี้ยงยากนะคะ เรื่องแมวเนี่ยเจ้าอารมณ์โลกส่วนตัวสูง แต่หมานี่เลี้ยงง่ายมากที่สุด ตอนนี้ก็อยากจะเลี้ยงหมาแต่ว่าแมวที่อยู่ในบ้านมันไม่เอาใครเลยค่ะ มันก็โลกส่วนตัวสูงเหมือนกัน น้องหลงนี่จะเข้ากับแมวในบ้านไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าแมวในบ้านนี้เขาไม่เอาใครจริงๆค่ะ หลงก็จะไม่ค่อยมีเพื่อน แม่ก็มาหาตอนหิว ขอบคุณนะคะ